เฮ้ยข่าวอะไรวะได้เงินตั้ง20,000 บาท แชร์ไปปั่นดีกว่า อืม แชร์ไปเลย
อุ้ยเออส่งอะไรมาวะ
พระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ หรือ พรบ.คอมพิวเตอร์ ปี พ.ศ. 2560 มาตรา 14 วงเล็บ 1 ว่าด้วยการนำข้อมูลที่บิดเบือน ปลอม หรือข้อมูลเท็จ เข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก่อให้เกิดความเสียหายแก่ประชาชน อันมิใช่ความผิดฐานหมิ่นประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา มีโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ